สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกับหน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมจับคู่ภาพความสัมพันธ์ของประสาทสัมผัสทั้ง 5 มาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ตา เด็กๆคิดว่าตามีความสัมพันธ์กับสิ่งของสิ่งไหน ระหว่างโทรทัศน์สีกับแฮมเบอร์เกอร์ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าตอบไม่ถูก คุณครูมีเฉลยให้ดูค่ะ โทรทัศน์สีนั่นเอง เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ หู เด็กๆคิดว่าหูมีความสัมพันธ์กับสิ่งของสิ่งไหน ระหว่างตุ๊กตาหมีกับวิทยุ เด็กๆทายถูกไหมคะ ถ้าใครตอบไม่ถูก เรามาดูเฉลยกันค่ะ วิทยุนั่นเอง เรามาดูภาพต่อไปกันค่ะ จมูก เด็กๆคิดว่าจมูกมีความสัมพันธ์กับสิ่งของสิ่งไหน ระหว่างดอกไม้กับจักรยาน เด็กๆลองตอบดูสิคะ มาดูเฉลยกันค่ะ ดอกไม้นั่นเอง เรามาดูภาพต่อไปค่ะ ลิ้น เด็กๆคิดว่าลิ้นมีความสัมพันธ์กับสิ่งของสิ่งไหน ระหว่างเก้าอี้กับน้ำส้ม ถ้าใครตอบได้ รีบตอบก่อนที่ครูจะเฉลยเลยนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ น้ำส้มนั่นเอง เรามาดูภาพสุดท้ายกันค่ะ มือ เด็กๆคิดว่ามือมีความสัมพันธ์กับสิ่งของสิ่งไหน ระหว่างดินสอกับก้อนเมฆ เด็กๆลองตอบดูเลยค่ะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ดินสอนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันหมดทุกข้อหรือเปล่า ยังไงเราค่อยกลับมาพบกันใหม่กับกิจกรรมหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ